สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำชาจากหญ้าหนวดแมวกันหนิงว่าหลายๆบ้านเนี่ยอาจจะมีปลูกอยู่บ้าง แต่อาจจะไม่รู้สรรพคุณลองหาสรรพคุณใน Google นะคะ สรรพคุณหนูเยอะมากอธิบายไม่หมด แต่หลักๆเนี่ยหญ้าหนวดแมวเนี่ยมีโพแทสเซียมสูง เพราะฉะนั้นหนิงว่าน่าจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคไต เพราะการขับโพแทสเซียมออกจากไตอาจจะไม่ดีเท่ากับคนปกติ คราวนี้วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อกี้เราไปตัดดอกหญ้าหนวดแมวมาเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำชาได้เลย บางคนก็ใช้ใบค่ะ แต่หนิงไม่ใช้ดีกว่า หนิงว่าใบมีสรรพคุณพอสมควรเลยนะคะ เยอะเลยแต่วันนี้เราใช้แต่ดอก ขมหรือเปล่าไม่รู้อะ น่าจะนิดๆอะ แหมได้แล้ว มีกลิ่นค่ะ นิดๆ ขอให้ไม่ขม แล้วเดี๋ยวเรารอสัก3นาทีเหมือนเดิมค่ะ ให้ตัว น้ำมันออกมาจากตัวดอกหญ้าหนวดแมวก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน โอเคค่ะ ครบ3นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามา ชิมกัน รสชาติเป็นยังไง น่ากลัวนิดหน่อย กลิ่นเหมือนชา กลิ่นเหมือนดินนะหนิงว่า ไม่ขมค่ะ หอมๆด้วย หอมๆเหมือนกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ ไม่ขมเลยอ่ะ ตอนแรกหนิงคิดว่าน่าจะขม หนิงว่าถ้าคนที่ สามารถกินชาที่ไม่ต้องใส่น้ำผึ้งได้ก็ได้นะคะ ก็อร่อยดี แต่หนิงชอบกินใส่น้ำผึ้ง มันอร่อยกว่า อร่อยมาก ไม่เกี่ยวกับใส่น้ำผึ้งค่ะ ตั้งแต่ก่อนใส่น้ำผึ้งแล้วไม่มีกลิ่นเหมือนดินจริงค่ะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึก ขมทานยากหรือว่ามันจะกินไม่อร่อยหนิงว่ามันให้ความสดชื่นชื่นใจดีด้วยค่ะ คราวนี้เนี่ยหนิงแนะนำว่าก่อนจะทำอย่างหนิงเนี่ยก่อนจะทำชาไม่ว่าจะเป็นชาดอกไม้ชนิดไหนเนี่ยหนิงจะเสิร์ชหาข้อมูลก่อน มันจะมีชาของดอกไม้บางอย่างที่หลายๆคนถามหนิงมาว่าเอ๊ะดอกไม้บางอย่างเนี่ยทำชาได้ไหม ถ้าหนิงประเมินเอาแบบคร่าวๆก่อนดอกไม้ที่มียางอะค่ะหนิงว่าน่าจะต้องหาข้อมูลให้มากขึ้นเพราะตัวยางเนี่ย น่าจะ มีสารที่ค่อนข้างจะทำให้เกิดพิษได้อะค่ะเพราะฉะนั้นดอกไม้ทุกชนิดตั้งไว้เลยค่ะถ้ามียางหาข้อมูลให้ชัดเจนเลยแต่ถ้าดอกไม้ที่ไม่มียางก็ดูข้อมูลคร่าวๆว่าถ้าไม่มีผลแล้วคนทำไม่มีโรคประจำตัวที่น่ากังวลหนิงว่า ทุกอย่างดอกไม้ทุกอย่างเป็นชาที่แสนอร่อยได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ